สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเป็นพยานเกี่ยวกับอาการหายป่วยของตัวเอง ดิฉันเป็น SLE ค่ะ หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือที่เป็นที่รู้จักกันก็คือโรคพุ่มพวงนะคะ คือดิฉันเป็นมา 8 ปีกว่าแล้วค่ะ คือก่อนที่จะมาเชื่อพระคริสต์ดิฉันรักษาที่โรงพยาบาลมาตลอด เข้าโรงพยาบาลตลอดทุกเดือน กินยาทุกวัน วันละหลายๆเม็ด หลายตัวมาก พอกินยาเยอะๆก็จะทำให้เราตัวบวม ตัวบวมไตก็ไม่ดี ผลเลือดไม่เคยดีเลย ระยะเวลา 8 ปีมาผลเลือดไม่เคยดีเลย ทีนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าดิฉัน รับเชื่อ นับถือศาสนาคริสต์มาได้ปีกว่าค่ะ หลังจากที่ รับเชื่อมาก็ เป็นที่อัศจรรย์น่าอัศจรรย์มากค่ะ คืออาการหายป่วย อาการป่วยของดิฉันหาย คือหายในที่นี้ก็หมายถึงว่า อาการดีขึ้น ไม่เหนื่อย ไม่ปวดข้อ คือเหมือนคนปกติเลยอะค่ะ จากที่เมื่อก่อน ดิฉันจะแบบว่า ไม่ค่อยมีแรงเหนื่อยง่าย แล้วก็ ทำอะไรก็เหนื่อยทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วแบบนั่งนานก็ไม่ได้ เดินนานก็ไม่ได้ ยืนนานก็ไม่ได้ คือดิฉันลงระบบข้อคือจะปวดมากกว่าคนอื่นเขา พอเรารับเชื่อศาสนาคริสต์ แล้วเราหายผลเลือดเราก็ดีขึ้น จากที่เรากินยา 4-5 ตัว ตอนนี้เราเหลือยาแค่2ตัว เราเหลือเพนิซิลลินแล้วก็ แคลเซียม เหลือแค่2ตัว แล้วก็เพนิซิลลินนี่เราก็กินแค่ วันละเม็ด เหลือวันละเม็ด จากที่เมื่อก่อนเรากิน 4-5 เม็ด ตอนนี้เราเหลือวันละเม็ด คือเป็นที่อัศจรรย์มากเลยอะค่ะ ที่ทำให้เราแบบ มีอาการดีขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราก็ แค่ทรงๆ ถ้าไม่ทรงก็ทรุด มีอยู่อย่างนี้ค่ะ ก็คือ ถ้าเราไปโบสถ์นะคะ อาจารย์ที่โบสถ์อาจารย์ณัฐกิจนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวคริสเตียนก็จะร่วมอธิษฐานเผื่ออธิษฐานให้ พระเยซูทรงรักษาอาการป่วยของเราค่ะ คือ ตอนแรกก็ไม่เชื่อ ตอนแรกเลยไม่เชื่อเลยว่า จะรักษาได้ แต่พอเราเชื่อเต็มร้อย แต่เราต้องมีความเชื่อที่เต็มร้อยเต็มร้อยในหัวใจของเราว่าพระองค์จะรักษาเราได้ เราจะหาย คือถ้าเรามั่นใจว่าเราจะหาย คือเราหายค่ะ คือเรา ถ้าเราเชื่อเราก็ เชื่อเต็มหัวใจค่ะ แล้วเราก็จะหายหายจริงๆค่ะ คือตอนนี้ก็เหมือนคนปกติแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้หมอก็ นัดห่างแล้ว แต่ว่าเราก็ยังกินยาควบคู่กันไปอยู่ค่ะ แต่ว่า เราเชื่อว่าเราจะหาย เราก็หายค่ะ